สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาชมสวนหลังบ้านนะคะ ก็นี่ วันก่อนนั้นเราเอาคลิปแทงร่องน้ำไอ้ตรงนี้ให้ดูใช่ไหมคะ ที่เรา เขี่ยเอาพวกซากปือซากอะไรขึ้นมานะ วันนี้เราก็จะมาดูนี่โซนนี้กันมั่ง ร่องที่สองค่ะ ตรงนี้ก็ร่องค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ ไม่มีงบประมาณในการจ้างแมคโครนะคะ จ้างมาก็ไม่คุ้มเพราะว่าเราปลูก ผักหลังบ้านเอาไว้ทานเองนะคะ จริงๆตก็มีร่องนี้อีกร่องหนึ่งแต่มันยังไม่ได้แห้งนะคะ เพราะว่าร่องนี้ค่อนข้างที่จะ ลุ่มกว่าร่องอื่นเลย นี่แทงไปทีละร่องทีละร่อง มะม่วงตอนนี้ก็เริ่มออกช่อแล้วนะคะ แล้วก็ เริ่มติดออกมาเป็นบางส่วนนะคะ ก็ต้นนี้ก็เป็น ต้นน้ำดอกไม้นะคะ ต้นนี้ยังไม่ออก บรรยากาศร่องสวน ตรงนี้เราก็ไปซื้อเมล็ดผักมาโรยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็อีกสัก 4-5 วันก็น่าจะขึ้นนะคะ